เหรียญที่ บรรดาเพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นี้เป็นเหรียญของหลวงปู่เหรียญวรลาโภซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน โดยส่วนใหญ่ เราจะสังเกตได้ว่าเหรียญของพระสายป่า ท่านมักจะไม่ค่อย ได้สร้างเองนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีคน นำมา ให้ท่านปลุกเสกขออนุญาตท่านแล้วก็ สร้างมาถวายท่าน เพื่อที่จะแจก บรรดา ญาติโยมนะครับ หลวงปู่เหรียญท่านเป็น พระเถระ ในฝ่าย สายป่าหรือสายกรรมฐาน ซึ่งท่าน เกิดเมื่อพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยห้าสิบสี่ เมื่อครบ อายุ ยี่สิบ ปีท่านก็ได้อุปสมบท ที่วัดบ้านหงทอง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ซึ่งท่านบวชครั้งแรกก็บวชในฝ่ายของ มหานิกายนะครับ และหลังจากนั้น ท่านได้ไปรู้จักกับ หลวงปู่บุญมา ที่วัด สิริสารวันนะครับ พอได้รู้จักกับหลวงปู่ก็ได้ เลื่อมใสหรือศรัทธาใน วัดปฏิบัติและปฏิปทาของหลวงปู่บุญมา จึงได้ขอบวช ที่วัดสิริสารวัน โดย หลวงปู่บุญมาได้นำท่านไป สวด เข้า เป็นฝ่ายธรรมยุต ที่วัด โพธิสมภรอุดรธานีนะครับแล้วก็กลับมา จำพรรษาอยู่ที่วัด สิริสารวัน และหลังจากนั้น พอพรรษาที่สองท่านก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอรัญญวารีที่ท่าบ่อนะครับ แล้วก็พอ พรรษาที่ ที่สามนะครับก็ไปอยู่ที่วัด สิริสารวัน วัดป่าวาวัดป่าสาวารีนะครับแล้วก็พอพรรษาที่สี่ที่ห้า ท่านก็ไปอยู่ที่วัดอรัญญบรรพตซึ่งเป็นวัดที่ ท่านได้มาเป็น เจ้าวาดแล้วก็ จนถึง มรณภาพไปนะครับ สำหรับ หลวงปู่เหรียญ ท่านเป็น พระสายป่าที่เป็น ลูกศิษย์ของ หลวงปู่มั่น นะครับโดยในพรรษาที่หก ราวพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านก็ได้เดินทางไปที่ วัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่เพื่อพบกับ เข้าพบกับหลวงปู่มั่นแล้วก็ได้เรียน เกี่ยวกับ พระกรรมฐานเพิ่มเติมและได้สอบถามเกี่ยวกับ สิ่งที่ท่านยังติดใจสงสัยเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติ นะก็หลังจากนั้น ท่านก็ได้เดินธุดงค์ ไปที่ประเทศลาว และลาวประมาณสักพศสองพัน สี่ร้อย เก้าสิบเจ็ด นะท่านก็ได้ไปที่ ประจำอยู่ที่ภาคใต้และจนถึงพศสองพัน ห้าร้อยสองนะครับท่านก็ได้มา กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัด อรัญญบรรพตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติที่ ของท่านนะครับและหลังจากนั้นท่านก็ได้ อยู่ประจำวัดอรัญญบรรพตมาจนจบท่าน มรณภาพลงไป ในปีพศสองพัน สี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะนำมาเรียนให้บรรดา เพื่อนๆได้ชม เป็นธรรมดาครับพระสายป่าโดยส่วนใหญ่นี่ท่านจะไม่ค่อยเป็นผู้ที่ดำริในการสร้างเหรียญ แต่ท่านก็จะ ให้ ลูกศิษย์ลูกหา มักจะเป็นคนที่ทำมา ถวายท่านและให้ท่านเป็นผู้ที่ปลุกเสกเหรียญให้ หลวงหลวงปู่เหรียญก็เช่นกันครับสำหรับ เหรียญรุ่นแรกนะครับก็ จะมี คุณกวีเหลืองตระกูล ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นผู้ที่ทำมาถวายท่านนะครับเพื่อ แจกบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สำหรับคลิปนี้ ก็นำมาฝาก เพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ